เพื่อนลูกมานะ
โอ้
วางไว้ดี
จะได้ซื้อเครื่องใหม่แล้วพี่น้อง
ตรวจ300ยอด หมอแป๊บนะครับ ตรวจ300ยอดครับ ด่านในตำนาน
รถ
ป้ายคุมด่านนี้ไม่มีชื่อ
จอด
แสดงมันเห็นอะไร
ฟังเลยเหรอ ฟังเลยเหรอ
อ๋อรถคือเสีย
โอ้ย
อะไร
ครับ
เป็นไรเอ่ยครับ
อ๋อมาดูว่ามันคือด่านอะไร
อ๋อโอเคครับ
อ่ะวอบอกกันแล้ว วอบอกกันแล้วพี่น้องเอ้ย
สองฝั่งไม่เหรอ
อ๋อ เดี๋ยวพาไปดู แต่เขาวอบอกกันแล้วแหละ นู่นฝั่งนู้นนู่น ผมพาไปดูฝั่งนู้น พาไปดูฝั่งนู้น ข้างหลังมันมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ข้างหลังนู้นนู่น นู่นข้างหลังนู่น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  นู่น พาไปดู ดูยืนดิ ยืนมืดๆอยู่คนเดียว โอ้ช่างกล้าเอาชีวิตมาเสี่ยงวะเจ้าก็ได้ ไง โอ้ สวัสดีครับ
ครับ ว่าไงครับ
มันคือด่านอะไรพี่
นี่ด่านตรวจถาวร300 ยอดได้รับอนุมัติจากอธิบดีกรมทางหลวง
ตรวจถาวรนี่คือตรวจทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ฮะพี่อย่างเมื่อวันซืนเมื่อที่21นี้ก็เราเพิ่งจับไปหมาดๆเลย
อ๋อ อ๋อ
150 ก้อน ได้ไหมมีข่าวอยู่ เป็นด่านที่ ได้รับอนุมัติจาก อธิบดีกรมทางหลวงนานละนานมากแล้วนะครับ
อืม ใช่ด่าน
ก็ด่านพวกนี้จะมีอยู่2อย่างคือครม.มติครม.กับว่าอันนี้ของเราเนี่ยอธิบดีกรมทางหลวงเป็นผู้อนุมัติเป็นด่านถาวรนะครับเป็นด่านที่ถูกต้อง
ใช่ ใช่ อืม
มีคำสั่งเรียบร้อยนะตั้งมานานแล้ว
ส่วนให
เพื่อ
ญ่แล้วเราตั้งเนี่ยเราจะเน้นตรวจฉี่หรือว่าเน้นตรวจรถ
ไม่มีเลยตรวจฉี่ไม่ตรวจไม่มีการตรวจ
เลิกแล้วใช่ไหมด่านนี้
อะไรนะพี่
ด่านนี้ไม่มีแล้ว
ที่ได้เวลาแล้วก็เราตั้งตอนเย็นนะครับ
อ๋อ พอดีเมื่อวานก่อนผมมาไม่เจอไง
ไม่บางทีเขาพอ เราตั้งเนี่ยเราจะมีห่วงเวลาตามที่เราขอกำหนดไปที
ขอว่า
ครับ
่ภาคเจ็ด
แบตเตอรี่อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนให้เขารถคันนี้เขาก่อนนะ
ได้แต่ถ้าเอารถเขาลงให้ลงพ้นเส้นทางแล้วก็เปลี่ยนแบตเดี๋ยวรถมาชนซ้ำไม่ได้
อ่า
อืม
พอดีรถเขาเสียเข้ามา
เพราะแบตเตอรี่เขาไอ้นั่นน่ะมันไดมันเสียเดี๋ยวมันจะเอาแบต
ครับ
เราจัดการเปลี่ยนให้เขาก่อนเพราะตรงนั้นอันตรายเดี๋ยวรถไปชนซ้ำเขา
น่าจะรถเปลี่ยน
อื
เข้า
ม เพราะพอดี
ขออนุญาตครับพี่
ครับผมพอดีผมมามันรถมันติดยาวไง
อ๋อ
นึกว่ามันติดเพราะอะไรรู้สาเหตุแล้วติดเพราะว่ารถ
รถมันเสียอยู่คันหนึ่งรถเสีย
ได้
พี่ก็เลยกำลังจะหาเปลี่ยนให้เขาอยู่
อ๋อครับ อันนี้ตั้งนานยังครับ
เราจะตั้งเป็นห่วงเวลาอย่างผัดเนี้ยเราก็เริ่ม6 โมงเย็นแล้วประมาณสักเที่ยงคืนกว่าเราก็จะเก็บเพราะว่า
อ๋อ
เราก็จะสับเวลาไปเรื่อยตามเพราะว่าถ้าเราเวลาปกติอย่างเงี้ยพี่ก็เอากันง่ายๆอ่ะนะคนที่เขาจะทำผิดเขาก็รู้
แต่ด่านนี้เขารู้นะด่านนี้ แต่นานนานนานทีใช่ไหมเมื่อวานในรอบที่แล้วเนี่ย
แล้วพี่
จับได้อะไรนะเมื่อวานรอบที่แล้ว
ยาไอ
ได้ยาไอเหรอ
พี่ต้องดูข่าวอ่ะมีข่าวว่าข่าวออกเกือบทุกช่องเมื่อท่านผู้บัญชาการเพิ่งมาแถลงข่าวไปเมื่อวันศุกร์นี่เอง
เมื่อวานซืน มีคณะรัฐมนตรีมาไม่ใช่เหรอ
รัฐมนตรีไม่ได้มานี่ มีผู้
เขาไม่ได้ผ่านเส้นนี้เหรอ
ผ่านไปใต้ไปชุมพร
ไประนองอ่ะ
นะฮะแต่ว่าไม่ได้มาเกี่ยวกับเรื่องแถลงยาแถลงนู่น
อ๋อ
ท่านผู้บัญชาการมาแถลงเอง
อือ
นะ
ครับ
แต่ว่าน่าจะสามารถให้ดูได้เพราะว่านายแถลงข่าวไปแล้วเดี๋ยวผมจะให้พี่ดูรูปก็ได้
ครับ ไม่เป็นไรพอดี
นี่ไม่เป็นไรพี่ยินดีมากเลยพี่จะได้รู้ว่าเราทำอะไรกันอยู่
ครับ ใช่ใช่
ยินดีพี่นะยินดี
ครับ ไม่พอดีมันถ้าเกิดผมขี่มาแล้วมันปล่อยปกติมันก็ไม่เป็นไรหรอก
คือเมื่อกี้เนี้ยแล้วอย่างที่พี่เห็นกันนั้นแหละรถเขาเสีย
นั่นแหละผมเห็น ต้นเหตุแล้วผมเห็นต้นเหตุแล้ว
รถเขาเสียแล้ว มันล็อกเกียร์ไขอะไรไม่ได้เลยไขไม่ได้ผมก็เลยจะให้เขามาเปลี่ยนรถตำรวจให้ลูกน้องช่วยอยู่
ครับ
นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้พี่ดูคร่าวๆ
ดีครับดีดีมาก
เนี่ยพี่ สดๆเลย
โอ้
150 ก้อนก็150 กิโลอ่ะพี่
อันนี้เรามีสายก่อนหน้านี้ไหมหรือว่ามันมาแล้วก็
เกิดจากความใส่ใจของเจ้าหน้าที่ เขาก็ เรียกตรวจคันไหนมีพฤติการเขาก็ตรวจถ้าไม่พบเราก็ปล่อย
ครับ
พบเราก็ดำเนินคดี
แบตเตอรี่ผมถอดให้แล้วพี่
ครับ ดีครับดีมากดีมากครับ
เพิ่งจับไปเมื่อเราจับวันที่เท่าไหร่นะ
เมื่อวันเสาร์ประมาณอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์พี่วันอาทิตย์ ก็ได้จาก
วันอาทิตย์
ด่านนี้เขาอนุมัติมาเพื่อเกี่ยวกับเรื่อง ความผิดทุกประเภทอ่ะพี่เอาง่ายๆนะต่างด้าวยาเสพติด
ครับ ใช่ใช่
อะไรสิ่งที่ผิดกฎหมายอะครับ
ใช่ครับ ถ้าอย่างนี้เป็นมันเป็นเรื่องดีนะ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ครับเป็นเรื่องดีจริงๆ เมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีข่าวแบบว่า ข่าวที่ไม่ดีแล้วกันเนาะเมื่อก่อนเนี้ยพูดถึงเมื่อก่อนเนี่ยนะ
อ่า อ่าฮะ
แต่หลังๆมานี่หลังจากที่มีระเบียบมีอะไรมีข้อบังคับอะไรมาต่างๆนี่รู้สึกว่าด่านจะ อยู่ในระเบียบมากขึ้น
คือ
เนาะ
ด่านเนี้ยมันผมเรียนพี่ตรงๆนะของเราเนี่ยเขาเรียกว่าด่านตรวจถาวรสภ.สามร้อยยอด
ใช่ใช่ผมเข้าใจ ครับ
ได้รับอนุมัติจากอธิบดีกรมทางหลวงแล้วก็
ครับ
นโยบายเนี่ยผู้บังคับบัญชาระดับสูงตั้งแต่ผู้บัญชาการภาค
อืม
แล้วก็ทั้งผบ.ตร.ผู้บังคับการผู้กำกับทุกคนเนี่ยเขาอยากเข้มงวดมากให้ปฏิบัติตามนโยบายโดยเคร่งครัดเลยพี่
ใช่ครับ
เรื่องนอกลู่นอกทางตรวจฉี่อะไรไม่มี
โอ้ดีมากเลยท่านดีมากเลยครับ
อย่างเมื่อวานก็อยากให้พี่เห็นเดี๋ยวถ้าพี่ลองไป search ดูข่าวดูนะเดี๋ยวพี่จะเห็นผมจะอธิบายก็มันจะดูยังไงไม่รู้พี่เดี๋ยวพี่จะเห็นเองถ้าพี่อ่านข่าว ออกหลายช่องออกหลายช่องนะพี่
ได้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 ครับ
ของแท้
ครับผม ผมคุยกับท่าน
ผมพันตำรวจโทอานันต์ศรีใสครับหัวหน้าด่านวันนี้พี่
โอเคท่านพันตำรวจโทครับ
<laughs> ยินดีมาก
ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากเป็นกำลังใจแล้วกันเนาะ
ก็ ขอบคุณมากพี่แล้วจะ
ครับผม ในนามของตัวแทนสมาคมนักรบด่านเถื่อนแล้วกัน ผมรองนายกสมาคมนักรบด่านเถื่อนแจ็คแซ่ล้อ
อาจารย์เกียง
อ่า
เมื่อก่อน ตอนผมย้ายมาใหม่ผมเจอท่านขาล่องใต้ไม่รู้ท่านจำได้เปล่า
ใช่ใช่ใช่ ป๋าเคยมาครั้งหนึ่ง
แล้วเจอผมนี่แหละ
ครับ
ดวงผมพงกันนะเนี่ย
วันนี้ผมมีภารกิจที่ถลาง
อ๋อ
เสร็จภารกิจ
วันนั้นท่านก็ไปใต้
ครับ
ผมก็เรียกลงมาบอกเชิญชมได้เลยท่านก็ดู
อืม
ก็ไปครับ
ครับ ก็โอเคครับผม
ยินดียินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณท่านสารวัตรมากงั้นผมขอตัวเดินทางต่อไม่รบกวนแล้ว
ครับ ไปไหนต่อฮะเนี่ย
กลับกรุงเทพครับ
อ๋อขอโชคดีนะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสารวัตรครับผมสวัสดีครับ
ผ่านแวะมาเยี่ยมได้ครับพี่ แวะมาเยี่ยมได้ครับพี่
ได้ครับ
โอเคพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรถแบตเสียผมเลยไปช่วย
ใช่เมื่อกี้ผมมาแล้วมันติดยาวๆไงผมว่าเอ๊ะมันโดนอะไรอ๋อผม
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
เจอสาเหตุแล้ว
ยัง
ใช่แบตมันเสีย
เมื่อกี้พอนั่นปุ๊บ
ผมเลยดันข้างทางให้เขา
เนาะเขาลงไม่ได้เลยเราก็ยังไม่รู้ระบบเขาก็ไปดูแบตดูอะไรทีนี้
ได้ครับ
น่าจะคาเกียร์แล้วเป็นมาที่จริงมันจะมีกุญแจอะไรแล้วเขาเรียก
ใช่เป็นรูเสียบ
master card เสียบแต่นี้ก็ท่านก็แกก็ไม่เข้าใจก็
ผมก็เปลี่ยนรถหลวงให้แล้วรถหลวงผมว่าไอ้อุบัติเหตุไว้
เสียบ
มันก็ถอดชาร์จไม่ได้เอาแบตมาให้เปลี่ยน
อ๋อ
แล้วพอถ้าเรายังไม่ได้เคลียร์ลงเนี่ยพอเราเก็บด่านหมดยิ่งอันตรายเดี๋ยวจะชนเขาเลย
ให้เขา แล้วพี่เขาจะนอนข้างทางแล้วมันนอนไม่ได้
เขาจะนอนตรงนี้เลยบอกนอนไม่ได้
เดี๋ยวผมไป
ครับ
เนาะ
ครับขอบคุณท่านมาก
ตีหนึ่งผมก็จะยกด่านออกไงอันตราย
ครับหมดแล้วครับ ใช่ขอบคุณมากขอบคุณผมลาแล้วครับผมสวัสดีครับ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 
ครับ พี่แจ็ค
พี่แจ็คเนี่ย
ใช่ครับผมแจ็คแซ่ล้อ
พี่แจ็ค ยินดีครับยินดียินดีครับ
ครับขอบคุณมากท่านเนี่ยข้อมูลครับผมครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับทุกทีพี่
โอ้โหเจ๊ปูทุ่มเทมากเลย
ใช่เขามีโต้ให้เหยียบอยู่
เจ๊ปูระวังระวังระวัง ครับผม ก็ขอบคุณท่านสารวัตรนะครับ ด่าน300ยอดเนี่ย ถ้าพูดถึงนะ พูดถึงเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเคยมีประชาชนร้องเรียนเกี่ยวกับ นั่นแหละเรื่องที่เราร่วมกันต่อสู้มานั่นแหละ แต่ทีเนี้ยหลังจากที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการร้องเรียนแล้วก็ได้มีการปรับปรุงวิธีการปฏิบัติหน้าที่ ด่าน300ยอดเนี่ยมันเป็นด่านเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นด่านที่ น่าจะได้รับอนุมัติที่ถูกต้องอะนะได้รับอนุญาตที่ถูกต้องนะครับ อ๋อ
มาไง
ใครนะ
ร้านนั่นแหละ
เอ้าไปยืนคุยอะไรนั่น โอ้ช่างวัน นู่นไปยืนคุยนู่น ไป ก็ต้องขอบคุณท่านสารวัตรนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นี่นะครับ พอดีรถพี่แกเสียนี่รถพี่แกเสีย ให้รถติดก่อนเข้าด่านจริงๆแล้วด่านไม่มีอะไร จริงๆแล้ว ท่านไม่ได้เรียกตรวจเรียก คนทุกคันไม่ใช่นะครับ ท่านเรียกเฉพาะรถที่มีเหตุ อันควรสงสัยนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูเห็นไหมรถ ถ้าเป็นด่านทั่วไปเนี่ยจะเรียกแบบรถติดยาวเลยแต่อันเนี้ยท่านจะเรียกเฉพาะรถที่ต้องสงสัยเท่านั้นนี่เห็นไหมรถที่ต้องสงสัยแต่เมื่อกี้ที่ผมลงคือ ต้นเหตุคือรถเก๋งคันนี้นี่รถเก๋งคันนี้ รถเก๋งคันนี้ขี่เข้ามายาวนะ ติดยาวมาจากนู่นถ้าปกติแล้วรถมันจะโฟเห็นไหม มันจะโฟปกติเลยท่านจะเรียกเฉพาะรถที่ต้องสงสัยจริงๆนะครับรถที่ต้องสงสัยจริงๆจะเรียก แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสภ.300 ยอดนี่ได้มีผลงานชิ้นโบแดงนะครับ จับยา ไปเดินทางต่อ
โอ้ยลงไปเมื่อกี้หนาวสั่นเลย
เดินทางต่อเดินทางต่อ
แม่งก็หนาวเลย
ทำไมมันหนาววะ
หนาวว่าลงไปอ่ะ
เออ
โหผมลงไปหนาวสั่นมือถือที่สั่น
หนาว
ขอบคุณท่านสารวัตรนะครับที่มาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ เอาเป็นว่าที่ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยเมื่อก่อนนี้ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้ว เพราะว่าดูจากการปฏิบัติหน้าที่แล้ว เน้นเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายจริงๆนะครับไม่ได้เน้นอย่างที่พวกเราเคยเจอมา ตามนั้นแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนทำไว้เดินทางต่อ ที่นี่สภ.300 ยอดเจอกันที่ กรุงเทพ สวัสดีครับ